โอเคก็สวัสดีครับผมโคตรตุ๋ยกลับมากันอีกแล้วนะครับกับเกม Dying Light นะครับผมก็ part นี้เราก็จะต่อกับการเก็บอุกกาบาตของปักเดวิดนะครับผม ก็ต่อกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้พังแล้วอ่ะเราต้องโยนทิ้งมันไป โอเค มันพังแล้วก็ต้องโยนทิ้ง จุดเก็บอุกกาบาตโอเคตรงไปตรงนู้น กระโดดลงนี้ได้ เจ็บ แล้วมีเต้นหน้าต่างหรือเปล่าไม่มีโอเค เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ติด โอเค
All right, I've reached the site. I don't see anything.
ฉันมาถึงที่นี่แล้วไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
All right, listen.
เอาล่ะฟังนะ เศษ
The meteor shards react to green light that makes them easier to spot.
ดาวตก รอบ ตอบ สนองต่อแสงสีเขียวซึ่งทำให้พวก มันมองไม่เห็น
The hazmat guys put up some lamps and a generator.
พวกชุดป้องกัน สารเคมีวงโคมไฟวางโคมไฟไว้แถวนั้น
You
โอเค เหมือนว่าจะมีพวกนักวิจัยอะไรสักอย่าง วางโคมไฟไว้แถวนั้นมันจะอยู่แถวนี้ต้องไปเปิดไฟ โอเค ต่อให้มันพังมันยังแรงอยู่วะ ไม่แรงเลยอะ damage drop ลงไปเลย ลาก่อนมันยาก นายอยู่กับเรา เราต้องเปิดไฟแสงสีเขียว แล้วก็เสียงดังด้วยพระเจ้า
Oh, hell.
โอ้ชิบหายแล้วนี่ไงเศษอุกกาบาตเจอแล้ว นี่ใช่ป่ะ โอเคได้มาหนึ่งละ มีอีกป่ะ น่าจะมีอีก นี่ไงโอเค โอ้โหตาเหลียวกันเลย แล้วก็ บอกนะไฟดับอ่ะ อือหือ บอกนะผมต้องเปิดเครื่องอะไรนี่ก่อน โอเค
I should probably stop pulling this trigger.
เราควรจะยึดเหนี่ยวกับอะไรไว้สิไหนล่ะ น้ำหรือเปล่า ไม่เจอแฮะ ไม่เจอแฮะ ผมเห็นอีกอันหนึ่งแถวๆเนี้ยเนี่ยไม่รู้ตอนแรกมันขึ้นวงให้ แล้วไฟก็ตัดไป เวแล้ว ขออีกทีหนึ่ง ถ้าไม่มีก็คงต้องไปที่อื่น ไม่มีก็คงต้องไปที่อื่น สวย โอเคคงต้องไปที่อื่น หรือว่ามันมีที่นี่ที่เดียว โอเคมันมีที่นี่ที่เดียว อ๋ออยู่ข้างในนี้ โอเค อยู่ใต้น้ำเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา โอเค แม่งรอดักรอหน้าน้ำเลย ไม่ไหวแล้วเว้ยคงต้องใช้ปืนแล้ว เข้าไปอีกที โอเค อยู่ตรงนู้นกับตรงนี้โอเค ตรงนู้นเหรอ ว่าแต่ว่า ตรงไหนนะอ๋อเจอแล้ว เก็บ แล้วก็ฝั่งนู้น โอ้ เสร็จแล้วโอเคครบแล้ว เยี่ยมไปเลยกลับดีกว่า กลับไปหาบัก เดวิด เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ คนนี่ว่า อ่ะโอเคขากลับก็ฉันกำลังมองหานักวิ่งอ่ะนายใช่ไหม
I'm looking to get to a place.
นายเป็นหรือเปล่า
What do you have in mind?
ฉันต้องการไปฝั่งนู้นอ่ะนายมีอะไรอ่ะ
Thing. My situation
นี่ไงบางทีสถานการณ์ของฉันมันซับซ้อนอ่ะฉันต้องการไปที่แห่งหนึ่งแต่ฉันต้องเอาของบางอย่างไปคืนระหว่างทางด้วยรายละเอียด
are
ไม่เกี่ยวข้องกับนายอย่าโกรธนะ
if this sort of thing would
ถ้า นายทำนายสนใจนายจ่ายอย่างงามเลยแต่ต้องไตร่ตรองให้ดีก่อน นายพูดว่าอะไรนะ
you say?
นายพูดว่ายังไงโอเคช่วยเอาละฉันทำ ไป ผมมีปืน สู้ได้แล้วกัน ไปคนละทางกันเลยนี่หว่าแต่ไม่เป็นไร เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
This one has a special power. I think it can do mind control. Or can it?
โอเค
Die, freaks!
ตายได้พวกประหลาด ไปดีกว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่อีก เดี๋ยวมันตาย ไป มันมีหัว
Jeez, gigantic.
ป้าจี ซิ
Where'd he come from?
จีเจเนเตอร์เข้ามาจากไหนเนี่ย ทำอะไรอ่ะ บอกแล้วต้องเคลียร์ตรงเนี้ย เคลียร์ก็เคลียร์ หลังไม่เข้ามานะ มาเรามา เข้ามา หาอะไรอ่ะ
Where is it? Where?
มันอยู่ที่ไหนนะมันอยู่ที่ไหนนะ
There it is.
โดนไปโดนไปโดนไปคืออะไรวะ เร็วๆเข้าไป
Let's get some! Yep, that looks like...
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เวรกรรมแล้วกระสุนหมด ไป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 เพ่นไปเพ่นไป
It's one of those bloated barf bags of...
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปพี่บอส ไวเลยปล่อยมัน เข้าไปสิ
That was a good score.
ฉันไม่เคยนักวิ่งที่ดีกว่านี้เลยอะไรมีไม่มากนะนี่ค่าตอบแทนนายหวังว่าน่าจะโอเค โอเคปรับมาให้หมด อะไรอ่ะ ยอมรับ โอเค คุณแน่ใจเหรอว่าจะเอาอะไร เอานี้แล้วกัน เขาให้เลือกเหรอ เลือกรางวัลเหรอโอเคงั้นเลือกอันนี้แล้วกัน โอเคแน่ใจไหมอ๋อคุณสามารถเลือกได้2รายการ งั้นเอาชุดปฐมพยาบาลมาโอเค คุณแน่ใจไหมสามารถเลือกได้อีก1รายการโอเค งั้นเอา นี่มาแล้วกันโอเค โอเค
Hope you're happy.
ไม่มีที่ว่างสำหรับ งั้นเอาอันนี้ ถอดประกอบไป ไป โชคดี เจอกันใหม่ นี่เสร็จแล้วเหรอ รอดชีวิตปกป้อง โอเคได้แล้ว แล้วกูปลาอะไรอ่ะเวรกรรม อ่ะนำตัวอย่างไปให้เดวิด โอเค นี่มีตัวใหญ่ไม่เป็นไรเราไม่สน เราไม่ให้หาเดวิดก่อนดีกว่า จะได้จบ part เดี๋ยวมันสั้นไปวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไลฟ์แน่เลย ขอฮิวก่อนแล้วกัน ว่าแล้วพวกไลฟ์ งั้น ขอคิดก่อนว่าจะยังไงกับชีวิตดี ถ้าลงไปปุ๊บนี่เลยนะ ฮีเตอร์นี่เอาออกไป เล็กเส้นนี่ถอดประกอบไป เอาใจสุดพิเศษเอามานี่ ที่ปังตอหั่นผัก ขั้วเหล็กเอาออกไป เอาระเบิดทำมือมาใช้ดีกว่า นะ ระเบิดทำมือ อุ้ม ไม่ระเบิดวะ ปามัน ปามัน ปาไม่หมด โอเค น่าจะพอได้อยู่มั้ง อยู่ไหนวะ ด้านบน โอ้ย แม่งเลยหายไป2,200แต้ม ตายทุกพาร์ทไม่ต้องห่วง ทำไม แม่งเมื่อกี้ไปยืนเสนอหน้ากระโดดไป พอดีเลยอ้าวอยู่ดีมาเกิดนี่เฉยเลย อ่ะไม่เป็นไร มีคนมาทำอาหารให้ตรงนี้ โอเค ไปกันดีกว่า จะไปหา เดวิดก็ไม่ได้ไปหาเลยนะ อ่ะไม่เป็นไร ใช้ไม่ได้ อ๋อไปไหลถึงแล้ว สวย ไอ้ตัวพ่นอ้วกเหรอวะ โอ้โห เฮ้ยมีคนต้องการของช่วยเหลือ สวย โอ้ดีนะเห็นก่อน ขอบคุณพวกนม ของเงินหน่อยครับ ไม่ให้เหรอ โอเคไม่เป็นไร ไม่ให้กับแมว ขอเปิดกล่องนี้ก่อน โอเค โอเคแล้วก็ไปหาบักเดวิดเลย เหมือนว่าข้างล่างต้องการขอความช่วยเหลือ ตัวใหญ่ด้วย ใช่ เฮ้ยตอนไหนมีตัวพิษวะ ไหนมีตัวพิษวะ เห็นละ อุ้ยโอ้โหโดนชนโดนชนไม่อย่าเพิ่ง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 ฮิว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  ฮิวอีกที ตายเลยเหรอวะ กูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรตายอีกแล้วหายไปต่อวันต่ออีกแล้ว ฮ่า ไม่เป็นไร ขอขายแล้วกัน ขาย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  กระสุนปืนเราก็หมด ขอซื้ออะไรหน่อยแล้วกัน กระสุนปืนสั้นกระสุนปืนลูกซอง ซื้อทั้งหมด ไรเฟิลซื้อทั้งหมด ตะปูไม่ใช่ในบ้านโอเค แล้วผมเอา ปืนพกออกมาไว้แล้วกัน โอเค ก็จะทางออกไปทางไหน หาเดวิดได้ละหาเดวิดได้ละ หาบักเดวิดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวเขียวมาเลยล่ะ เรียกว่าเดอะฮัก แล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ อ๋อทางนี้ โอเค มาไงเดวิดมา แล้ว
All right, I've got your meteor fragments.
ฉันได้เศษอุกกาบาตที่นายขอมาแล้วดีเลย
I'll load the shards into the
จะโหลดเศษพวกนี้เข้าไปในรังเพลิงและเร่งอนุภาค แล้วก็พร้อมที่จะใช้เดี๋ยวก่อนสู้ใคร
Whoa, wait, whoa.
นะ
Who are we taking the fight to? Okay,
โอเคในทางเทคนิคแล้วพวกมันคือ
Orion.
กาดอยจากกลุ่มดาวพรานแต่พวกสัตว์เลื้อยคลานเป็นคำสุภาพที่ได้รับการยอมรับมากกว่าแล้วกาดอย
Uh-huh.
พวกนี้ทำอะไรนะ
And these Gadoids did what now?
ได้โปรดพวกมันมายังโลกเมื่อหลายยุคที่แล้วและสร้างนิกายแห่งอิลลูมินาติขึ้นมาพวกนี้ต้องการคอพวกเรา พวกมันเปลี่ยนคนเป็นทาสแต่ตอนนี้ต้องหยุดพวกมันเพราะว่านายมีสิ่งนี้แล้ว
I do?
ฉันเหรอ จำไว้นะไม่ว่ามันจะทะลุผ่านโล่ แกมมาตัวแปรผันเร็ว แต่นอกจากนั้นแล้วไม่มีใครควรแยกอนุภาคออกจากมันได้
Right. Got it. Anything else?
ถูกต้องตกลงมีอะไรอีก ฉันประเมินว่านายสามารถใช้ 500 ชาร์จก่อนที่นายจะต้องเปลี่ยนเศษอุกกาบาต เพราะงั้นก็ไปจัดการพวกมันเลย ส่งทหาร ส่งมันลงนรก ส่งพวกมันไปลงนรกซะ
David.
โอเค ขอบคุณ โอเค ได้ปืนอะไรวะ ได้ปืนอะไร ปืนสังหารกาดอย เดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรวะ มันคือปืนอะไรกันเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> โอเค ก็คืออะไรก็ไม่รู้ งั้นสำหรับวันนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมก็จะตุ๋ยก็ ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ